โอเคนะผมอันนี้เป็นสิ่งที่ผมกำลังจะกินตอนนี้นะครับผมก็เป็นซังโคอิจิเนาะซังโคอิจิแล้วก็เป็นตัว รสเส้นไม่รสมันไม่รสเค็มนะครับผม
ไอการทำเนี่ยถ้าเกิดคุณพูดเรื่อง financial ล้วนเนี่ยว่าแบบคุณเสียตังค์ขนาดไหนคุ้มค่ากับเงินที่ได้มาคืนมาไหมไม่คุ้มไม่คุ้มเลยนะครับผม
โอเคนะผมตอนนี้เป็นเวลา5:30นะจริงๆผมถึงที่นี่ประมาณ เท่าไหร่วะถึงที่นี่ประมาณแบบผมเบลอๆอ่ะเพราะว่าแม่งเมาเยอะเกินนะผมถึงที่ประมาณบ่ายสามครึ่งแล้วก็เมาแบบ เขาเรียกว่าเป็นยักษ์ใหญ่นะครับผมโค้ชยักษ์ใหญ่นะ คือเมากันเละเทะนะผมถูกคอมากๆเลยนะครับคือเคยเจอกันแค่ในซูมนะแต่ไม่เคยเจอตัวจริงนะครับแต่ว่าก็ ผมมองว่ามันก็ค่อนข้างจะดีนะครับผมแล้วก็ให้ experience ที่แบบแตกต่างจากการไปเจอแค่ในซูมเฉยๆนะครับ ค่าร่างกายผมก็ไม่ค่อย impressive มากมายนะ เพราะว่า 1 นอนมีปัญหาอย่างมากเลยนะช่วง 2 อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผม 2 ก็คือเรื่องการออกกำลังกายไม่มีเลยนะครับผมซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติแล้วนะผมไม่ได้ expect ว่า fat มันจะลงถามว่าลงไหมขึ้นหนักคุณลงไป 2 โลอะนะครับเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องดีซาวกันคืนนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าผมไหวนะเพราะว่า <laughs> มีงานเยอะแยะเลยนะผมยังไงก็ถ้าเกิดไม่ไหวเดี๋ยวผมก็ทำเป็นพรุ่งนี้แล้วกันนะครับแต่ว่าโอเคนะครับก็คือน้ำหนักลดไปนะครับผม fat ลดไปเล็กน้อยนะครับ lean muscle ไม่ลดเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมากเลยนะครับเพราะว่ากินถึงนะครับกินโปรตีน2 กรัมต่อน้ำหนักตัวนะครับก็มากินอาหารเสริมก่อนนะคือผมไม่ได้กินอาหารเช้าคือสภาพแล้วกันนะแม่งแบบแม่งจะ6 โมงแล้วนะยังไม่กินอะไรเลยมาเลยนะผมแม่งหมดแม่งมงแม่งเมานะคนอื่นเขากินนู่นกินนี่ผมแบบ ไม่อยากกินด้วยเพราะว่าเวลาผมกินผมต้องอัดนะครับ ทุกท่านจะหาว่าแบบมันเอ้ยพี่ลืมเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย ลืมกงลืมกินแล้ววันนี้เนี่ยผมหมั่นไส้นะ จะไปกินราเมงด้วย เนี่ยเพราะผมมาถึงช่องนนทรีแล้วอ่ะอีกประมาณนิดนึงถึงสยามแล้วนะแต่แม่งช่วงนี้มันช่วงเลิกงานอ่ะนะมาคนแม่งแย่งกินหมดอ่ะ เอ๊ะเราคือผมกล้ากินมากขึ้นเพราะว่าหนึ่งคือผมมีตัวบล็อกใช่ไหมอีกอย่างหนึ่งคือว่าผมรู้ว่าผมกินแบบกินไปนิดเดียวแม่งก็เลี่ยนแล้วแม่งก็ไม่กินอะไรเงี้ยผมไม่สามารถกินหมดจานได้แล้วนะผมกลับไปบ้านก็กินแซลมอนต่อ ผมลืมไอ้นี่ป่าวะแป๊บนึง คือผมกำลังงงว่าผมไม่ได้เอาตัว black tea กับตัวกาแฟมาหรอวะหรือว่าตัวกาแฟหรือสักอย่างตอนลงกินแบบนี้ ก็ไม่เป็นไรนะผม ค่าน้ำมีการลดลงนะผมเล็กน้อยเพราะว่า ผมกินน้ำน้อยจริงนะเพราะว่าตื่นมาไหมคือมันขาดอาหารบ่อยนานเกินนะ ก็เนี่ยไลน์ไปแล้วนะ งานล้วนๆนะอาจารย์เนี่ยคือ พูดเยอะไม่ได้นะยังไม่จบพูดเยอะไม่ได้นะจบก็พูดเต็มที่เลย <laughs> จะด่าจะนู่นนี่นั่นนะบอกเต็มที่อุ้ยใส่เยอะไปวะอุ้ยใส่น่าจะใส่เยอะไปอ่ะตายหาแล้ว คือผมมองไม่เห็นน้ำไง ชิบหายใส่เยอะไปปึ๊บ โอ้ใส่เยอะไปจริงด้วยเยอะแบบเยอะเยอะแบบเยอะเยอะเลยอ่ะนะ ดูดิน้ำโอ้โห เยอะเลยครับเยอะเยอะเลยครับ เยอะไปเยอะเลยครับ เยอะเกิน กินผสมไปเลยนะนิวเทรียมกินเป็นวิตามินแล้วก็เพราะมะนาวมันเยอะอยู่แล้วนะ เพราะปกติที่ผมไม่กินผสมกันเพราะว่ามันเข้มข้นเกินนะผมใส่น้ำนิดเดียวอันนี้ใส่น้ำเยอะ ก็เดี๋ยวผมไปกินตัวราเมงต่อนะครับผมสามพารากอนนะ มีเช็ดมือเลยครับ <laughs> โอเคนะผมก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับโอเคนะผมตอนนี้เราอยู่ที่พารากอนแล้วนะครับก็ ผมก็เลยกินราเมงนะครับผมก็กลับไปกินแซลมอนที่บ้านต่อนะครับ ไปกินเพิ่มเวลานิดนึงครับเพราะว่า งานเยอะนะครับ กินตัวบอกก่อน มันแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ สบายแล้วเดี๋ยวผมถ่ายอาหารให้ดูทีหนึ่งครับโอเคนะผมอันนี้เป็นสิ่งที่ผมกำลังจะกินตอนนี้นะครับผมก็เป็นซังโคอิจิเนาะซังโคอิจิแล้วก็เป็นตัว รสเส้นไม่รสมันไม่รสเค็มนะครับผมเขาก็จะให้ตัวสาหร่ายกับหมูเพิ่มมาเล็กน้อยนะครับเป็น extra hot ด้วยนะครับผมสั่งเป็น Starbucks เลยครับเนี่ยคุณดูเด็ อย่างนี้นะนี่คุณหมูผมสั่งเขาละลายละลายนะพิเศษเดี๋ยวคุณดูเด็ ละลาย คุณดูแล้วกันครับ ดู เส้น กลิ่นมันใช่เลยนะผมจะใส่กระเทียมนะเดี๋ยวผมให้ดูหมูสามชั้น โอ้จะหล่นจะหกจะหกผมให้ดูหมูสามชั้นนะ นี่ของดีเลยนะผม ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะครับก่อนที่เราจะไปกินกันเนี่ยเราก็ต้องเขาเรียกว่าไงใส่ ตัวกระเทียมนะครับผมซึ่งปกติผมใส่สี่ เอาแบบเร็วๆเลยนะผมกลับไปกินแซลมอนต่ออันนี้คืออยากกินล้วนๆนะเดี๋ยวมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ จะใส่ตัว กระเทียมเข้าไปอุ้ยโอ้โหเรียบร้อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะสามารถไอ้ได้ นั่นคือเม็ดแรก ใส่นะครับเม็ดสองใส่ต่อไป
มันไม่ใช่ปัญหา
ปึ๊บ อย่างนี้เลยนะ กระเทียมแน่นๆเน้นๆอยู่แล้วนะผมชอบกินกระเทียมเนาะมันใส่แล้วมันแบบมันเพิ่มความแซ่บให้ตัวราเมงได้ดี คือผมไม่สามารถถ่ายเยอะได้นะเพราะว่าแม่งต้องกินร้อนๆนะราเมงเนี่ยถ้ากินร้อนแม่งไม่อร่อย แต่ไม่สุด อร่อยอีกอันหนึ่งครับผมใส่สี่เม็ดเลยนะกระเทียม โคตรเยอะนะเพราะว่าชอบเป็นการส่วนตัวนะ มัวแต่ใส่กระเทียมแม่งเย็นหมด ซึ่งกระเทียมอันนี้มันไม่ใช่กระเทียมที่แบบว่ามันรสชาติจัดอะไรนะเพราะมันเป็นกระเทียมจีนนะครับผม เส้นไม่ใช่เส้นมันจะแบบเม็ดใหญ่ๆหน่อยนะครับผมถ้าเกิดเป็นกระเทียมไทยมันจะแซ่บกว่านี้นะกระเทียมเม็ดเล็กๆ กระเทียมจีนเน้นปริมาณ
ตอนนั้นกูให้20 20 6 เดือน
ปึ๊บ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 อย่างนี้นะ เอากระเทียมออกมาให้หมดนะครับผมเรียบร้อยนะครับผมก็เอามากินกันเลยนะครับผม คือผมรู้แล้วว่าผมจะไม่สามารถกินได้ กล้องแม่งมัววะ กล้องน่าจะมัวนะครับเสียงานเสียการหมดครับ แล้วก็มากินกันเลยนะครับ คุณเห็นมันไหมเนี่ยคุณดูมันเลยผมให้ดูนะเองคุณดูมันเลยไหมเห็นมันไหม มันทั้งนั้นมันล้วนๆมันแบบไม่มีนี่ผสมเลยมันเลยนะเนี่ย เริ่มชิมที่สาหร่ายก่อนนะผมชอบสาหร่ายแบบ กรอบๆนี่ผมจะชิมนิดเดียว ราเมงต้องเริ่มที่ซุปนะ ตอนนี้ผมไปเมาส์กับตัวท็อปของ แบรนด์ยักษ์ใหญ่ขายตรงนะ คุยกันถูกคอมากเลยเท่ ฮาเฮนะครับผม ปึ๊บ น่าจะกินได้แค่3 คำนะเพราะว่า แป้งมันนี่ มันจะอร่อยอย่างนี้จะแป๊บเดียวต้องรีบกินเลย นะครับ เป็น หมูสามชั้น ละลายนะครับ เลี่ยนอย่างเร็วอะ5 นาทีครับ คือความที่มันมาก แต่ถ้าเกิดไม่กินมันก็ไม่อร่อย แล้วพอมันมากแป๊บเดียวแม่งเลี่ยน ความซ่าล้วนๆความซ่าเป็นเหตุ น้ำหนักลดไงแฟตลงน้ำหนักลงแล้วก็เดี๋ยวผมก็รีบกลับบ้านนะผมวันนี้ผมกินน้ำไปแล้วเกือบจะ2 ลิตร โอเคนะครับก็เดี๋ยวไปเจอที่บ้านอีกทีนะครับผม
โอเคนะผมเรากลับกันถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะผมก็จะกินตัวแซลมอนตัวนี้ต่อนะครับผมแต่ว่าผมจะกินแค่ครึ่งเดียวเนาะแค่ส่วนไขมันดีตรงนี้นะผมครึ่งเดียวนะเพราะว่าวันนี้กินเยอะนะครับประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปกินกันนะครับ
โอเคแล้วผมตอนนี้เป็นเวลา ตี 1นะครับก็เดี๋ยวเรามากินอาหารเสริมกันนะครับวันนี้อาจจะ <laughs> ถ่ายได้ไม่ค่อยเยอะเดี๋ยวผมจะพูดถึง result สั้นๆเร็วๆแล้วกันนะครับผมว่าตอนก่อนผมนอนเนาะก็ผอมลงจริงนะแต่ว่าก็มี fat ไม่ได้ลดลง <laughs> น่าเสียดายคอลลาเจนนะครับผม เวย์ไม่ใช่คอลลาเจนเวย์นะเวย์ผสมคอลลาเจน วันนี้ผมรู้สึกปวดหัวมึนๆหัวนะคืออาจจะเป็นเพราะว่ากินน้ำน้อยแล้วพักผ่อนน้อยนะผมตื่นบ่าย 2อ่ะเอ้ยนอน 10 โมงตื่นบ่าย 2นะแล้วไปคุยเรื่องค่าร่างกายนะมีคุยงานด้วยนะผมก็เลย แล้วก็มึนๆกลับมาปั่น Play 10ต่อนะก็เข้าใจได้นะว่ามันเป็นช่วงสุดท้ายของการเรียนแล้วนะผม
2 ซองนะครับผมเน้น แล้วก็ กาแฟนะครับคือวันนี้ผมจะใส่มั่วๆไปเลยทีเดียวนะผมเพื่อความอร่อยล้วนๆล้วนๆล้วนๆนะล้วนๆเพราะว่าวันนี้ผมกินข้าวเช้าด้วยแหละแล้วก็ไปกินอาจจะเพราะผมไปกินแบบไปกินราเมงมันแล้วมันคือมันปวดหัวเลยมันมึนอ่ะมันมึนเลยอ่ะปวดหัวเลยนะเป็นปัญหานะผมการไม่ชินนะครับผม กาแฟใส่เข้าไป black tea นะผมกาแฟผสมกับ black tea เข้าไป เรียบร้อยนะมั่วไปหมดนะงานนี้เนี่ยคุณดู layer ของมัน อย่างเยอะนะปึ๊บ ใส่น้ำแค่นี้พอนะเพื่อความนัวความแซ่บนะ ปวดหัวมึนหัวมากเลยผมไม่รู้เมื่อวานพรุ่งนี้ไม่จะไหวไหมพรุ่งนี้ผมส่ง thesis ก่อนเที่ยงนะครับแล้วก็ present ตอนประมาณ4 โมง ไม่แน่ใจอาจจะนอนเลยปวดหัวนะ โคตรเข้มข้นล้างท้องนะผม แล้วก็แซ่บๆเหมือนเดิมนะแค่นี้พอเลยนะผมแค่นี้ เรียบร้อยนะต่อมาเป็นวิตามินนะครับผม เรียบร้อยนะก็เดี๋ยวไปเจอกันทีตอนผมก่อนนอนแล้วกันนะครับผมเจอกันนะครับโอเคนะผมตอนนี้เป็นเวลา 5:25 นนะครับผมก็เรามากินอาหารเสริมกันก่อนนอนนะครับคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดถึง result ด้วยนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็ ใส่มันดีก่อนนะผมจะกิน6เม็ดนะครับแล้วก็ตัวแอลกระเทียมนะ3เม็ดด้วย เกือบหล่น6 เม็ดนะ คือพรุ่งนี้เนี่ยผมมี defense ตอนเย็น แล้วผมต้องส่ง paper ตอนก่อนเที่ยงนะผมก็ผมขอโทษด้วยนะที่แบบอาจจะไม่ detail อะไรเยอะแยะมากมายนะเพราะว่าช่วงนี้มันช่วงสอบพอดีไม่ใช่ช่วงสอบอันนี้สุดท้ายของการเรียนจบแล้วนะ แล้วก็แอลกระเทียม2 เม็ดนะเน้นๆแน่นๆ ไม่ชนกันแล้วแน่นอนไอเดียตอนนอนนะผมยังไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ย นั่งเขียน presentation อะไรต่างๆนานานะ2 เม็ด เรียบร้อยนะก็เรามาคุยกันเรื่อง result กันเลยนะครับผมก็เราจะไปแบบว่าค่อนข้างจะ brief นิดนึงนะครับแต่ว่ามันก็ ผมกินเละขนาดนั้นเลยท่านเห็น vlog ก็ได้ทราบดีนะว่าแม่งเละขนาดไหนนะครับโอเคนะครับผมก็วันนี้เนี่ยเป็นวันที่7นะครับผมเดือนไอ้นี่นะเดือนเมษายนนะครับผมซึ่งมันประมาณเกือบจะ1 เดือนแล้วนะครับผมหลังจากการวัดครั้งที่แล้วนะครับผมที่สาขาสาทรเนาะบ่าย 3นะผมยังไม่ได้กินข้าวเลยบ่าย 3:30เนี่ยนะครับผมน้ำหนักนะมีการลงไปเกือบจะ2 โลเลยนะครับผมคือเกือบจะ2 โลป่าวะ2 โลกว่าเลยดิใช่ไหม2 โลกว่าเลยนะผม2 โลประมาณ2 โล 4 ขีดเลยนะครับผมลงจาก 72.9 ไป 70.5 นะครับเปอร์เซ็นต์ fat นะครับมีการลดลงจาก 19.5 ไป 19.1 นะครับผมก็ลดไปนิดเดียวนะผมไม่ได้เห็นผลอะไรขนาดนั้นเลยนะครับผมนิดเดียวนะครับแล้วก็ ตัวเขาเรียกว่าไงตัวกล้ามเนื้อนะครับผมตัว lean muscle เนี่ยนะครับที่เขาเห็นแดงๆไว้เนี่ยก็คือมีขึ้นนะครับผมกล้าม lean muscle มีขึ้นนะครับกล้ามเนื้อแห้งเนี่ยขึ้นจาก 15.7 เป็น 16 นะครับผมก็คือว่ามีกล้ามเนื้อมากขึ้นนะครับผมแต่ว่าไขมันลดลงน้ำหนักลดลงอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าไอ้ที่มันหายไปเนี่ยผมมองว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นปริมาณน้ำมากกว่านะครับผมจากตอนแรกเนี่ยเกือบเดือนที่แล้วเนี่ย54.9 นะครับผมลดเป็น 53.9 นะครับก็คือลดเป็น1เลยนะครับผมคือที่เหตุผลที่มันลดเนี่ยเพราะว่า1คือผมนอนน้อยด้วยนะครับผมมันจะมีช่วงอาทิตย์เนี่ยที่แบบสุดๆเลยก็คือว่าแม่งตื่นตอนกลางคืนกินอะไร รอบเดียวนะกินน้ำน้อยกินอะไรน้อยตามไปนะผมแล้วมันก็กินน้ำได้ไม่เกิน3ลิตรอะไรเงี้ยนะมันก็เลยน้อยลงนะครับผมซึ่งถ้าเกิดวันไหนผมกิน5ลิตร6ลิตรได้เนี่ยมันก็จะขึ้นไปแบบยาวนะครับผม5 5อะไรเอ้ยมันจะขึ้นไปแบบ5 5 5 6ไปเลยอะไรเงี้ยนะครับผมซึ่งก็เป็นเรื่องดีนะครับกระดูกเท่าเดิมนะครับการเผาผลาญไขมันลดลงนะครับผมเหลือการเผาผลาญแคลอรี่ลดลงนะครับผมจาก 1,671 เหลือ 1,619 ไม่ใช่นัยสำคัญอะไรนะครับอายุเซลล์25เท่าเดิมนะครับผม <laughs> VFAT เท่าเดิมนะครับผมลดเป็น8เท่าเดิมนะครับคือเหตุผลที่ของพวกนี้ไม่ลดเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณลดไประดับหนึ่งแล้วเนี่ยโดยการที่คุณกินแบบไม่เป๊ะแบบผมนะคือผมคุณสังเกตนะว่าผมกินอะไรบ้างแบบโอ้กินเมื่อวานก็กินมอสเบอร์เกอร์กินสภาพแล้วกัน <laughs> คือแบบอย่างวันนี้ก็ไปกินราเมงอะนะครับก็คือแบบแม่งมันเป็นมื้อเดียวมันไม่ผมว่าไม่มีอะไรแต่ว่าไอ้ก่อนที่ผมจะมาตรวจเนี่ยแม่งหลายมื้อเลยนะผม <laughs> ก็คือไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมเป็นอย่างนั้นแล้วรวมถึงเรื่องการนอนด้วยรวมถึงเรื่องการแบบกินน้ำด้วยนะครับผมมันไม่ค่อยสัมพันธ์กันเท่าไหร่นะครับผมค่อนข้างแย่เลยนะครับผมวินัยคือแย่จริงแต่ว่าผมตอนแรกเนี่ยทำงานนี่คือผมตัดงานทิ้งแล้วนะแต่ว่าทำของโปรเจกต์จบมหาลัยเนี่ยแม่งแบบเดเทะนะครับผมซึ่งมันกินเวลาเยอะมากเลยนะครับผมแล้วแบบว่ามันทำให้ผมแบบนอนไม่หลับด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดมันไม่เสร็จไม่เสร็จไม่เสร็จเนี่ยแม่งก็เครียดแม่งอะไรอย่างเงี้ยนะผมมันยังมี final รออยู่ยังมีข้อสอบรออยู่เลยอะไรเงี้ยนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับอันนั้นก็เป็นส่วนของตัวนั้นไปนะครับผมมองว่านะครับมันลำบากนิดนึงนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะไม่ค่อย effective เท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดคุณพูดถึงว่าเอ้ยน้ำหนักที่มันหายไปเนี่ยแน่นอนหายไปครึ่งหนึ่งเนี่ยผมมองว่าเป็นน้ำแน่ๆเลยนะกิโลนึงเนี่ยเป็นน้ำอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าเพราะ muscle ผมเนี่ยเพิ่มขึ้น muscle ผมไม่ได้ลดลงนะครับผมก็กลายเป็นว่าโอเคนะครับตัวไขมันก็ลดลงเล็กน้อยนะครับผมซึ่งไอ้เปอร์เซ็นต์ของไขมันเนี่ยมันก็ต้องไปคูณกับน้ำหนักตัวอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันเท่าไหร่อะไรเงี้ยใช่ไหมครับผมก็คือว่าโดยรวมแล้วเนี่ยไขมันมันลดไปนะครับผมซึ่งก็ถ้าเกิดคำนวณมาดีๆผมคำนวณคร่าวๆก็คือว่าตอนแรก 19% 19.5% คูณกับ 72.9 อย่างเงี้ยสมมตินะมันได้เท่าไหร่วะไม่แน่ใจเหมือนกันนะก็เดี๋ยวคนจะตอบผมขึ้นให้ดูแล้วกันนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยเอา 12 ก็คือแต่ก่อนเนี่ยเอา 72.9 คูณกับ 0.195 นะครับผมก็คือ 19 19.5% นะมันก็จะได้ออกมาค่าหนึ่งนะซึ่งไอ้ค่านั้นเป็นน้ำหนักของ fat นะครับผมในตัวเนาะรอบนี้เนี่ยก็เลยเอา 70.5 คูณกับ 0.191 นะครับผม 0.191 ก็คือ 19.1% นะครับผมมันก็จะกลายเป็นค่าอีกค่าหนึ่งนะเพื่อแบบมันจะได้มันก็จะสังเกตเห็นว่านะครับผมไอ้ตัวไขมันเนี่ยน้ำหนักของไขมันเนี่ยมีการลดลงแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมลดลงปะวะ <laughs> น่าจะลดลงนะครับลดลงแหละลดลงนะครับลดลงนะครับผมก็คือน้ำหนักของไขมันลดลงนะสิ่งที่หายไปคือไขมันล้วนอย่างเงี้ยนะครับผมก็มองก็โอเคแล้วนะครับผมไอการลงไปถึงแบบว่า 15% อะไรพวกเนี้ยนะครับผมมันต้อง require การออกกำลังกายแล้วนะครับผมผมมองว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้กินเป๊ะจริงๆไม่ได้อะไรจริงๆเนี่ยมันลงไปยากนะครับผมแต่ว่ามันก็ลงอยู่เรื่อยๆนะเพียงแต่ว่ามันลงช้าเฉยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเพราะว่าสารอาหารผมมองว่าสารอาหารผมพอนะครับผมเพียงแต่ว่าบางทีแม่งกินแบบ เข้า <laughs> ใจไหมครับคือกินไม่เป็นเวลาด้วยนะครับผมทำ IF แบบไม่ได้ตั้งใจด้วยนะครับผมสารอาหารเข้าเร็วไปออกเร็วไปด้วยอะไรเงี้ยนะครับผมหลายๆอย่างนะครับก็ประมาณนั้นนะครับเรียกว่าโอเคไม่เป็นไรนะครับผมมองว่ามันปรับกันได้นะครับซึ่งไอเดือนหน้าเนี่ยจะเป็นเดือนสุดท้ายนะครับผมที่ผมซื้อ ตัวอาหารเสริมเขาแล้วนะก็คือเดือนที่4นะครับผมไอ้ที่ผมเพิ่มเดือนที่4มาเนี่ยเพราะว่า3เดือนที่ผ่านมาผมไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะครับผมออกบ้างอาจจะไม่ถึง20ทีนะครับผมอย่างที่ผมว่าไปเอานิ้วเท้านับได้นะครับซึ่งไอ้คราวนี้เนี่ยพอมันออกกำลังกายแบบนั้นไปแล้วเนี่ยก็จะได้เห็นไปเลยนะเพราะในเดือนเดียวเราเห็นอยู่แล้วนะว่ามันยังไงบ้างนะครับผมถ้าเกิดคุณออกกำลังกายแบบหนักจริงๆนะครับผมไม่ต้องเรียนแล้วนี่นะครับผมออกกำลังกายได้ผมอะไรได้นะไม่ได้มีอะไรต้องกังวลแล้วนะครับผมเรื่องงานก็ไปได้เรื่อยๆแหละนะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับผมมองว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมคือถ้าเกิดว่าออกกำลังกายปุ๊บแล้วหลังจากนั้นนะครับผมหลังจากเดือนที่4จบปุ๊บเนี่ยผมก็จะไม่ซื้อแล้วนะแล้วผมก็จะค้างไว้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับผมดูว่ามันจะมีการโยโย่หรือเปล่านะดูว่ามันจะมีแบบมีปัญหาแบบว่าเอ้ยแม่งเด้งขึ้นมานู่นเด้งขึ้นมานี้นะผมน้ำหนักมันอะไรหรือเปล่านะแต่ว่าก็จะคุมอาหารเหมือนเดิมนะเพียงแต่ว่าไม่ได้คุมหนักขนาดนั้นนะไม่หลุดบ้างอาทิตย์ละครั้งสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็คือไปกินนู่นกินนี่กินเหล้าอะไรก็แล้วแต่นะครับผมแล้วเราก็จะมาตรวจดูกันอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อที่จะจบซีรีส์นี้แบบครบถ้วนเลยนะครับผมจากอ้วนไปผอมผอมไปมีกล้ามมีกล้ามเสร็จไม่กินต่อเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับผมก็ถ้าเกิดทุกท่าน request นะครับว่าเอ้ยผมอยากดูต่อเลยอะไรเงี้ยนะครับผมพี่ไปให้สุดเลยเอาให้แม่งแบบเปอร์เซ็นต์ไขมันลงไปเปอร์เซ็นต์หลักเดียวเลยอะไรเงี้ยนะก็คอมเมนต์บอกข้างล่างแล้วกันนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยทุกท่านที่ดูกันนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีคนดูเนี่ยผมก็จะพยายามทำออกมานะครับเพราะว่ามันคืออย่างที่ผมบอกไปว่าไอการทำเนี่ยถ้าเกิดคุณพูดเรื่อง financial ล้วนเนี่ยว่าแบบคุณเสียตังค์ขนาดไหนคุ้มค่ากับเงินที่ได้มาคืนมาไหมไม่คุ้มไม่คุ้มเลยนะครับผม <laughs> แต่ว่าผมมองว่าไอ้ information ที่ทุกท่านได้เนี่ยมันสำคัญมากๆนะแล้วก็ไม่ใช่อะไรที่แบบว่ามันปุบปับจบในคลิปเดียวแบบสั้นๆเลยประมาณนี้นะครับผมคืออันนี้เป็น proof ได้เลยนะครับผม150 EP ที่ผมกำลังทำเนี่ยก็คือว่าทุกคนเห็นทุกวันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมตั้งใจว่าให้ทุกคนเนี่ยได้ประโยชน์ที่สุดนะครับผมเพราะเรื่องสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่มันจะมาแทงข้างหลังเราสุดท้ายแล้วตอนที่คุณอายุเยอะๆแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณเป็นโรคตอน 40 50 เนี่ยก็ลำบากหน่อยแต่ถ้าเกิดคุณเป็นโรคตอนแบบ60 70 แล้วเนี่ยก็อาจจะไม่เท่าไหร่นะเพราะตอนนั้นคุณเกษียณแล้วคุณไม่จำเป็นต้องมานั่งทำงานคุณไม่จำเป็นต้องมาสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรแล้วเข้าใจไหมครับผมถ้าเกิดว่ามันมีโรคไข้มีปัญหาเรื่องสุขภาพเข้ามาตอนที่คุณกำลังพีกำลังทำงานโอ้โหแม่งผมบอกเลยเรื่องยาวนะครับแต่ว่าก็ผมก็เลยเลือกที่จะแลกในส่วนนั้นนะครับผมเอาเวลามาดูแลตัวเองตอนนี้นะครับผมดีกว่าจะไปแก้ตอนแก่อะไรเงี้ยซึ่งอันนี้มันจริงหรือเปล่าหรือไม่จริงอะไรขนาดไหนเนี่ยมันก็อยู่ที่อนาคตนะครับมันเราไม่สามารถพิจิตได้อยู่แล้วนะครับผมก็ขอบคุณมากทุกคนเลยที่ดูจนจบนะครับผมสวัสดีผมต้องไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับเจอพรุ่งนี้นะครับผม